เดือนวันนี้ครบรอบสามเดือนพอดีเนาะอืม
แล้วอะค่ะแล้วคือ วันใช่ วันนี้ครบ สาม เดือนวันที่ ยี่สิบสี่ พอดี เราก็แบบมัน มัน มัน มันใจหายเนาะพี่เนาะ เพราะว่าคือเรา เราก็ทำกระบวนการต่อสู้กันมามากพอแล้วอะ แต่ว่าถึงวันเดียว วัน ตอนเนี้ย เวลาเนี้ย คือมันก็ มันก็ยังไม่เสร็จอะเนาะเจ๊เนาะ แต่มันคือเรา เราจะต้องทำการส่งพี่สาวของเราเนี่ยกลับสู่สวรรค์แล้ว กลับสู่อ้อมกอด อ้อมกอดพระเจ้าแล้ว เราก็แบบ
อืม
เราก็ใจหายอะเจ๊เนาะ
ใช่ในในมุมเนาะมันจะมีหลายกระแสเนาะว่าแบบ ทำไมรีบเผาจังเลยทำไมรีบอะไรจังเลยเนาะในมุมถ้าเรามองในมุมของครอบครัวเนาะแล้วก็เพื่อนๆคนสนิทอย่างเงี้ย มันคือพิธีสุดท้ายที่เราจะได้ส่งเขาไปอยู่อ้อมกอดพระเจ้าอย่างที่เขาปรารถนาไว้อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็คงจะอาจจะต้องถึงเวลาที่เขาอาจจะต้อง หายเหนื่อยสักทีเพราะขนาดเขาเสียชีวิตเขายังต้องเหนื่อยกับการแบบต้องต่อสู้หาความจริงหรือกับเรื่องราวที่เขาต้องเผชิญ
เออ
อยู่อย่างเงี้ยเราแค่รู้สึกว่าวันเนี้ยมันก็เป็นวันที่ หลายๆคน ก็ภาวนาอยากให้มันให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ได้เผาจริงๆสักทีเพราะโมจะได้ไปอยู่กับพ่อกับพระเจ้าด้วย
ค่ะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าวันสำคัญอย่างนี้ทำไมแบบเออแอนนาไม่ได้มาอยู่ด้วยอะไร
อ่า หนู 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 หนูต้องเล่าอย่างงี้ก่อนนะคะ คือ เอ่อ ทุกคนจะคิดว่าแบบพี่แอนนาหนีหรืออะไรก็แล้วแต่ คือจริง ๆ แล้วพี่แอนนาเนี่ย มี แพลน ที่จะไปเที่ยวต่างประเทศอะอยู่แล้ว ซึ่งเราได้ขอทางช่องเนี่ยกับทางช่อง แปด เรียบร้อยแล้วว่า เออ แอนนาอยากพักผ่อน เพราะว่าแกโดนปัญหา แล้วแกก็เป็นโรคภาวะซึมเศร้า ก่อนหน้านั้นคือพ่อของแกอะมีเสียขึ้น มาแกเสียเรื่องพ่อไป แล้วแกก็มาเสียเรื่องแตงโมเนี่ย แกก็อย่างแบบแกเหนื่อยมาก แกทำงานไม่ไหว แกก็เลยโอเคขอลาช่องทางช่องว่าไปพักผ่อนพักร้อนนะ ซึ่งลาไปก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว เป็น แพลน ที่ลาไปอะประมาณเดือนหนึ่ง แล้วพอทีนี้ปุ๊บ
ไม่ใช่ว่าไปปุ๊บปั๊บ
ไม่ใช่ไปปุ๊บปั๊บค่ะ คือมันมีการจอง เรามีการทางช่องเรามีการขออนุญาตก่อนว่าเราขอไปไม่ใช่อยู่ดีเราปุ๊บปั๊บเราไปเลยอย่างเงี้ย เรามีการขอทางช่องเรียบร้อยแล้วว่า เอาขออนุญาตลาหนึ่งเดือนนะ เพื่อที่จะไปพักร้อนพักผ่อนสมองหน่อย เพราะว่าแกเหนื่อยแล้วแกก็ค่อนข้างเครียดเกี่ยวกับข่าวอะไรต่างๆเงี้ยค่ะ แล้วพอเสร็จปุ๊บ แกจองตั๋วกลับมา ตอนแรกแกอยู่ที่ลาสเวกัส เอ่อ แล้วแกจองตั๋วสองรอบ ตั๋วดีดออก จองตั๋วเนี่ยเพื่อจะกลับมาให้ทันงาน แกก็เลยย้ายเมืองจากลาสเวกัสเนี่ยไปที่เม็กซิโก พอย้ายจากเม็กซิโกเพื่อที่จะมาจองตั๋วกลับ พอมันจองไม่ได้ปุ๊บเนี่ย เธอจองตั๋วเนี่ยมันเป็นจองวันที่ ยี่สิบแปด ได้แค่วันที่ ยี่สิบแปด กับ
เร็วสุด
ใช่เร็วสุดวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด เนี่ยแหละ ที่แก ที่แกจะสามารถกลับมาได้ แกก็เลยไม่สามารถกลับมาทัน
อืม
แล้วอย่างวันนี้มีความตั้งใจจะมาพูดอะไรกับพี่
คนถามเองก็คงไม่พูดอะไรเยอะก็แบบว่าขอให้เขาแบบ ไปไปแบบอยู่ในที่ที่เขาโอเคสักทีอ่ะอืมจะไปเก็บกระติกกันไหม
อา ไม่เป็นไรค่ะได้ค่ะ
โอเค <laughs> เขาถามไง
แล้วอย่าง แล้วอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นล่ะคะ ณ เวลานี้คือจะเผาแล้วยังมีเรื่องเกี่ยวกับ ปล่อยรูป ปล่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ พี่ฮิปโปคะ รู้สึกยังไงบ้าง
อันเนี้ยพอเราได้ไปดูเรื่องจากรายการพี่หนุ่มด้วยอ่ะ มันก็เลยเป็นว่าณตอนเนี้ยมันมีทั้งความประสงค์ดีและประสงค์ร้าย
ถูกต้อง
ในการเคลือบแฝงทั้งหมดเกิดขึ้นนะ
อะฮะ
มันก็เลยทำให้พี่รู้สึกว่าณตอนเนี้ยพี่ไม่รู้ว่าเขาคนนั้นต้องการอะไร อืม
จริงๆกลุ่มเพื่อนเรารู้ไหมฮะว่าใครที่เป็นแอบแฝงมาเล่น
ว่าเป็นใคร
Facebook หรือโซเชียลของ
เราไม่รู้เลย
อันนี้พี่ฟังก่อนนะ
เออ
เรื่องโทรศัพท์ ยี่สิบสี่พี่กติกเอาไว้ที่บ้าน
อืม
หลังจากเจอร่างพี่โมมาสองวัน แม่เอาไปให้ให้คุณตำรวจ อยู่กับคุณตำรวจเกือบสามเดือน แล้วเพิ่งคืนแม่เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เมื่อผ่านไปหนึ่งอาทิตย์อะดังนั้นพี่เลยไม่เห็นโทรศัพท์สักที
ดังนั้นโทรศัพท์ก็คืออยู่ ในมือแม่เป็นคนสุดท้ายถูกไหมฮะ
ใช่เท่าที่ทราบนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เราคิดว่าเป็นใครอะ
มันก็ผูกผ่านการสืบมาเรื่อยๆอะค่ะ
เออ
มันยังตอนนี้ยังไม่ได้ประชุมกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเพราะว่าเราอยู่คนละบ้านเนาะ
จากการโพสต์อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศคะ
อืม อันเนี้ยไม่สามารถชี้ไปได้เลยว่ามันอยู่ที่ไหน
คิดว่า อืม
ว่าต่างประเทศหรือว่าในประเทศ คือณตอนเนี้ย มันไม่ใช่แค่เราโดน เมื่อแกเพิ่งเจอเราก็เพิ่งตกใจเหมือนกันว่า เวลาที่เขาส่งให้ให้กติก
กับส่งให้พี่พี่โปน
เวลาเดียวกับเราเวลาเดียวกันเลยเหมือนเขาเลือกจิ้มว่าเขา
เออมันเป็นเวลาเดียวเลย
จะส่งอันนี้ให้คนนี้
ข้อความเนี้ยให้ใคร
ใช่ อืม
แต่รู้ว่าแน่ๆเขาน่าต้องถือโทรศัพท์มือถือ หรือไม่ก็เอาอีกข่าวแค่นั้นเลย
อืม
สำหรับเรามองว่าการกระทำแบบนี้มันคือเจตนาดีหรือว่าตั้งใจจะปั่น
ตอนแรกดีกว่า ตอนแรกเราคิดว่าดีใช่
ตอนแรกก่อนเอาเนี้ยแรกเรียกว่าดี เพราะว่าเราได้เห็นข้อมูลใหม่เนาะ
อา เพราะเรา เพราะเรา เพราะเราก็ยังไม่เคยเห็นรูปพวกต่าง
รูปห้องนี้เลยแต่
ๆ พวกเนี้ยที่ ที่ลงมา
พอณปัจจุบันเนี้ย มันเริ่มมีอะไรมากกว่าที่สมควรจะรู้
อืม
แล้วมันเป็นเรื่องนอกเหนือ ไปอีก แล้วยิ่ง เจอคำเจอหลายอย่างเช่นบอกว่ามึงยุ่งเฟซกูทำไมกูยังไม่ตายอย่างเงี้ยมันเหมือนสร้างความปั่นป่วนเนาะสร้างความเข้าใจว่าแบบ
เออ
หรือสรุปว่าโมไม่ตาย หรือใครเป็นคนทำหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเลยจับมือใครดมไม่ได้สักคนตอนเนี้ย มันเลยเป็นการแบบ เราแค่เข้าใจว่านะตอนเนี้ยมันเหมือนความแบบสับสนแล้วก็ความปั่นป่วนไปแล้วอะ
ใช่เพราะว่าคือจริง ๆ ถ้าเขาอยากจะช่วยจริง ๆ อะ คือทุกคนน่ะ หนูเข้าใจนะว่าทุกคนพร้อมที่จะซัปพอร์ตเขานะ ถ้าข้อความนั้นทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริง มันเป็นหลักฐานจริง ๆ อะ หนูเชื่อว่าพี่ ๆ นักข่าวหรือพี่ทุก ๆ คนน่ะก็คอยซัปพอร์ตอยู่แล้ว
พวกเราอะอืมก็พอ support อืม
เราอยู่ข้างเขาอยู่แล้ว แต่ว่าถ้ามันไม่จริงอะ
อืม
ก็คือเราอย่าปั่นเลย อย่าปั่น อย่าสร้างสถานการณ์อะไรขึ้นมา มันทำให้คนน่ะเข้าใจผิดว่าพวกเราเป็นคนทำ
อยาก
โยงไปทางนู้นที โยงไปทางนี้ที ไปปั่นคือมันยังไม่จบไม่สิ้นน่ะ
อืมบอกว่าคน บอกว่าคนนู้นสร้างหลักฐานเท็จคนอะไรอย่างเงี้ยมันมันเลยเริ่มแบบ
เออ
อยาก
สับสนว่ามันคืออะไรกันแน่
เห็นล่าสุดทางเพจบอกว่าหลังจากพิธีฌาปนกิจวันนี้เตรียมปล่อยหลักฐานเด็ด
อยากให้
เอางี้ก่อน
อะฮะ
เมื่อกี้ไปไปออกรายการพี่หนุ่ม
เมื่อกี้ไปคุยกับพี่หนุ่มมา
มันก็เห็นหลายๆอย่างว่าความโป๊ะเช่นแบบการส่งภาพลับเขาบอกเขาไม่ได้ส่งภาพลับ แต่เขาเป็นคนโพสต์เองนะเข้าไปดูในเพจอ่ะเขาเป็นคนโพสต์เองเมื่อสิบห้าชั่วโมงแล้วเขามาโพสต์ชั่วโมงที่แล้วว่าเขาไม่ได้โพสต์แต่เขาบอกว่าเขาออกมันมันมีหลายอย่างที่มันดู
อืม อืม มันดูโป๊ะอะเออ
ย้อนแย้ง ย้อนแย้งไปหมด จนเราแบบ เออว่ะพอไปนั่งดูหลักฐานจริงๆว่าสรุปคือยังไงเขามันเลยมันเลยนะตอนเนี้ยเราเลยกลายเป็นมองว่าเขาเอาปั่นป่วนหรือเปล่า
คือถ้าเขา
แต่ถามว่าถ้าเขามีหลักฐานจริงๆนะ
ให้เขาเปิดเลย
ถ้าเขามีหลักฐานจริงๆ
เปิดเลย
เปิดเลยไม่ต้องมารอพี่กติกพูดไม่ต้องรอใครพูด
จริง จริง
แล้วอะมันก็เอาเอาออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย มันไม่ต้องไม่ต้องรอเพราะว่าถ้าเขาจะพูดเขาเขาพูดไปหมดแล้วหรือเปล่าก็มันเราก็ไม่รู้ไงถ้าเขามีความจริงเขาก็ต้องออกมาเลย อืมไม่ต้องให้เราตั้งคำถามและคาดคะเนไปกันต่างๆนานา โอ้เพราะณตอนนี้ทุกคน พอเราไม่ได้รู้ความจริงไม่ได้เห็นภาพมันเกิดจินตนาการ จินตนาการมันสามารถไปได้ไกลมากๆจนเราไม่รู้ว่าสรุปอันนี้คือเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกกันแล้วหรือเรื่องจินตนาการ
อืม
อืมเราได้แต่ตั้งข้อสังเกตกันไปเรื่อยๆจากภาพที่เราเห็นแค่นั้นเอง
ค่ะ
อืม
เรากลุ่มเพื่อนจะทำยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะมีการพูดคุยกันยังไงบ้าง
จริง ๆ เราอะ เราพูดคุยกันนะ แต่ว่าคือมันทำอะไรไม่ได้ใช่
คนคือเจ้าของคดีสุดท้ายคือ อ่ะ
ใช่ คือเราเราเราเป็นคนนอก
<laughs> ทุกคนดูเนาะเจ้าของคดีใช่
เราเป็นแค่เพื่อนน่ะค่ะ เรา เราเราบอกเขาได้นะ
เราทำได้แค่นั้นอืม
แต่ แต่คือถ้าเจ้าของคดีเขาไม่ได้ทำอะ เราก็ไปทำอะไรไม่ได้อะค่ะ
ใช่เราได้เราก็ได้แต่ ได้แต่ยืนดูว่าว่าอะไรเราจะต้องยังไงต่อ
แต่ต่อไปในมุมของเราคืออยากให้เขาหยุดการกระทำนี้
หยุดสวมรอยเป็นโมแค่หยุดสวมรอยเป็นโมแต่ที่เหลือได้หมด
ใช่ค่ะ หยุดสวมรอยแตงโม
อืม
อ่าน้องแมว
อืม
โอเคเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ